โอ้โหพี่น้องนะวันนี้มาเจอ จันผาออกดอกโอ้โหสวยงามมากๆเลยช่อใหญ่ช่อยาวมากๆเนี่ย นี่แหละ จันผา ก็ถือว่าเป็นไม้ประดับที่เป็นมงคลน่าปลูกน่าเลี้ยง นี่ ดอกเขาช่อใหญ่จริงๆฮะใหญ่มากๆเลย
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กมาเดินเล่นที่ ในสวนของโรงพยาบาลฮะมาเจอไม้ของเราออกดอกสวยๆเลยฮะอยู่ที่แผนกขนส่งนะ นี่คือต้นจันผานะฮะโห ต้นนี้ ไม่รู้ด้วยเหตุไรเนี่ย โดนตัดไปนะ มันอาจจะไปคลุม บ่อบัวก็ได้นะเขาก็เลยตัดทิ้ง และตอนนี้กำลังออกดอกโอ้โห ช่อดอกยาวมากๆเลยนะเกือบสองเมตรนะฮะ ดอกดก จันผานี่ก็ถือว่าเป็นไม้ประดับที่ เป็นไม้หวงห้ามนะใครที่ไปเจออยู่ในป่าในเขาเนี่ยห้ามเด็ดขาด ห้ามไป ขโมยตัดห้ามไปลักตัดฮะโดนฮะโดนนะมีกฎหมายคุ้มครองนะ ไม้ป่าคุ้มครองเพราะฉะนั้น ห้ามนะ แต่ที่นี่ เรามีเพราะเราสามารถที่จะเพาะได้นะ เพราะฉะนั้นอยู่ในป่าห้ามไปเอามานะแต่ถ้าอยู่อยู่ตามบ้านตามเรือนเนี่ยมันได้อยู่แล้วแหละนะเราไม่ได้ไปขโมยมาจากป่า หลายคนก็อยากจะมีปลูกนะแต่ราคาเนี่ยมันค่อนข้างแพงนะ ต้นใหญ่ๆสูงๆแบบนี้นะ ก็ หลักพันนะแต่ถ้าเกิดว่ามีกิ่งมี กิ่งก้านสาขาเยอะๆนะก็เป็นหลักหมื่นนะ แต่ถ้าอยากได้ถูกจริงก็คือรอเมล็ดเขาออกมานะเมล็ดเขาเป็นพวงเล็กๆก็สามารถที่จะเอาไปเพาะได้นะไปเพาะแล้วก็ เอาไปปลูกได้แต่ว่าก็ต้องใช้เวลานิดหนึ่งกว่าที่จะได้ไม้โตๆแบบนี้ นะ เนี่ย ต้นจันผานะ เนี่ยสวยงามนะทรงสวยงามต้นนี้ นะ ใครที่เลี้ยงจะไป แต่งใบหรืออะไรเนี่ยก็ต้องระวังนิดนึงเพราะใบเขาค่อนข้างคมมากนะ บาดเป็นแผลประจำนะเพราะฉะนั้นใส่เสื้อแขนยาวใส่ถุงมือให้พร้อมนะ นี่ ก็เป็นไม้ที่เกิดขึ้นตามป่าตามเขาเพราะฉะนั้น เขาจะอยู่ตามซอกหินหรืออะไรเงี้ยอยู่ได้ นะ ถ้า ด้านบนด้านล่างเขาไม่มี ที่เขาจะไป รากเขาหาอาหารไม่ได้เขาก็จะแตกราก จากข้างบนเป็นรากอากาศแล้วก็ลงไปหาอาหารได้อีก นี่แหละความพิเศษของเจ้าจันผาล่ะนะ เนี่ยสุดยอดเลยฮะนะเนี่ยถือว่าเป็นไม้ที่สวยงามและน่าปลูกประดับนะจัดสวนจัดอะไรได้ดีมากๆอ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็ เก็บ ไม้ในสวนมาฝากกันก็คือพาเลาะชมไม้ในสวนนะมาเจอจันผาออกดอกก็เก็บมาให้ชมกันถือว่าสวยงามมากๆเลยอ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ